สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาปู่ฤาษีฟ้า ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พศ 2566 ปู่ฤาษีฟ้านั้นมั่นใจค่ะท่านผู้ชม มั่นใจเลขงวดนี้ภูมิเจ้าที่มาย่ำบอกเลขสองรอบค่ะท่านผู้ชม มาย่ำปู่ฤาษีฟ้าก็มั่นใจแล้วก็เลขน้ำตาเทียน จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับปู่ฤาษีฟ้าพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับปู่ฤาษีฟ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
อ้าวสาธุเด้อเจริญพรเจริญธรรมเด้อบ่แอมเด้อ
สาธุสาธุครับ
แล้วก็เจริญสุขเจริญธรรมสวัสดีปีใหม่ FC สุขุสุขคนนั่นละ
ครับ
ที่ติดตามช่องบ่าวแอมลอทุ่ง
ครับอุสาธุสาธุ
ปู่ก็ ปู่ก็ใส่ช่องนี้ละประจำ
ครับผม งวดนี้เป็นยังไงปู่ตัวเลข778ตัวนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ครับ
ไว้87
โอ้เออ87ครับขอโทษขออภัยครับ
เออเอาก็อยู่ตัวเนาะอันนี้มันเป็นพุ่ม
ครับ
ของเขาเพิ่นมาบอกเขาโดยตรงอยู่แล้วก็ต้อง
โอ้ จัดหนักเลยบ่ครับ
อยู่แล้วตัวเนี้ยอยู่แล้วนะ
ครับ 8 78แล้วครับเนาะ เฮ้ย
เออ8778นั่นละ
88 87 78เท่ากับกลับกันไว้เนาะนำเนาะปู่เนาะครับผม
เออครับแม่นั่นล่ะน้องเออ
ครับโอ้โทรมาถามเบิ่งครับว่า มันจะคลาดเคลื่อนบ่ก็คือบ่คลาดเคลื่อนเนาะปู่เนาะ
อันนี้บ่คาเชื่อดอกว่าพุ่มตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เปิด ต่องวดอันแรกส่วนมากมันจะเข้าอยู่นั่นนะ
โอ้ครับครับผมอุ้ย FC ของบ่าวแอมมีโชคใหญ่นะครับ
อืม เออเออ เออ
บาทนี้ครับ
ตัว
ครับปู่
ฮะ
ครับ
อันไหนก็ว่าแอม
ให้ปู่เว้าก่อนครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นตัวเปิด งานตัวไอ้ต้องงวดกับ87เท่านี้ละ
ครับตัวเปิดงานตัวเด่นตัว หนักๆเลยเนาะปู่เนาะ
เขาก็หนักอยู่แล้วตัวนี้เขาก็ สังเกตซ่อมมาแล้วกับเขาเปิดเริ่มได้ก็ว่ามันถืออยู่แล้วละตัวแรกอะงวดแรก
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มันสำคัญคือว่าผู้เพิ่นมาสิงร่างบอกความนี่ล่ะมันก็เลยมั่นใจแน่
โอ้มาเข้าสิงห้องบอกเลย
เออนั่นล่ะก็เลยว่า87 87กับมั่นใจอีกนะ
ครับ บาท
แต่ว่าจังซี่เด้อบ่แอมเลขเขาคือสิหลายโตแต่เขาสิ แต่เขาออกอยู่นั่นนะ
เอาเลขน้ำตาเทียนก่อนปู่
เออน้ำตาเทียนก่อนเนาะน้ำตาเทียนกับบ่เอาออกเด้ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
ตัวอาชีพตัวเงินตัวทองเฮาล่ะตัวน้ำตาเทียนก็ได้
สามตัวเนาะครับปู่ตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นบ่แอมก็ส่งไปแล้วตัวน้ำตาเทียนเฮาก็ได้มันแม่นตี
อันครับส่งมาแล้วแต่อยากให้ปู่เว้าให้สู่ FC ฟังจากปากปู่หนะครับ
เออก็อยากเว้าสู่ FC ช่องเฮาฟังสุขุสุคนนั่นล่ะอยากว่าบอกแต่โดนแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ก็ฟังเอาเด้อน้ำตาเทียนเฮาก็ส่งไปแล้วน้ำเบาแอมนั่นล่ะ ก็คือไอ้ ขึ้นมาตัวแรกก็เป็นเลข 5แล้วก็
เลขห้า
มาเป็นเลข 3แล้วก็มาเป็นเลข7
สาม เจ็ดโอ้537บ่ครับ
แม่ล่ะเลขก็เลขล่างอีก53มันขึ้นมาจั่งซี้
เลขล่าง โอ้เลขล่าง53เนาะครับเนาะ
แม่มันขึ้นมาจั่งซั่นน้ำตาเทียนเฮาแต่ว่าบ่แอมไหนน้ำตาเทียนนี่ตัวข้างบน3ตัวนั่นนะ
อืมครับ
มันเป็น537เนาะ
ครับ
บางจังยังก็คือคนเป็นเลข87นี่อยู่นี่
บ่มันยังมันคือคดเป็นเลขแปดบ่ครับ
เออ คล้ายๆครับกับเลข8ว่าท่านได้สุดนะ
ก็มันก็ตรงกันกับ87ตัวละปู่ที่ให้ที่แรกครับ
อันละกันอันละก็เริ่มมั่นใจขึ้นไปอีกนะ
โอ้ครับครับมั่นใจแรงกว่าเก่าเนาะ
โอ้ คล้ายๆกับ แม่นี่ก็คล้ายๆกับเลข3คล้ายๆกับเลข8ว่าเขาไปจดกันเนี่ยนะเบิ่งจังนึงก็ได้
ครับ
ฝั่งเครื่องเฮาน่ะล่ะก็ FC พิจารณาเบิ่งเอา
ครับโอ้ครับปู่สาธุสาธุแสดงว่าเลขปู่นี่มีสามหางเนาะ87แล้วก็53แล้วก็5
นั่นละ นั่นละ
537เนาะปู่ครับ
แม่น537กับ53เลขล่างอ่ะล่ะมันแดงสั่นน้ำตาเทียน
ครับโอ้
แต่ว่าวันที่14เมื่อคืนนี่แม่นบ่
13
13เมื่อคืนนี่กับ12นี่
ครับ ครับ
ปู่ของมาบอกอีกเด้บัดนี้
มาบอกจั่งใดอีกครับ
มากระซิบบอกตอนก่อนสิแจ้งแหม
ครับ
เป็นเสียงคนมากระซิบ
กระซิบว่า
สังเกตดีๆได้เลยว่าอย่างเพิ่นเฮารู้จักผู้กระซิบ เพิ่นกระซิบแบบที่เฮาบ่ คันเฮาบ่มีสมาธิอาจสิบ่ฮู้นะบ่แอมมัน
โอ้ครับ
เป็นเสียงแบบละเอียดเสียงกระซิบเนี่ย
โอ้ละเอียดเลยบ่ครับ
แม่นเสียงแบบละเอียดเสียงแบบเบาๆ
เสียงเบาๆครับ
เสียงแม่นละเอียดเวลาเพิ่นมากระซิบ
ครับ
คันคนบ่มีสมาธิสิจับบ่ได้เลยว่าเพิ่นมากระซิบบอก
โอ้ครับครับครับ
อันนี้เฮาก็พอมีสมาธิแนวเคยผ่านแนวหมู่นี้มาแน่
ครับ
เฮาก็มีประสบการณ์แน่สินะ
ครับครับครับ
เพิ่นมากระซิบบอกก่อนสิแกล้งบอกว่า39เด้อลาง39เด้อลางเพิ่นว่าจังซี่แหม
39หรือล่างครับ
เพิ่นบอกลางเลยดิเพิ่นบ่ได้บอกบนแหม
อืม อืมโอ้เพิ่มขึ้นมาเนาะ
เอาเขาเพิ่มตัวนี้ก็ตัวสำคัญคือกันเนาะภูมิเฮาคือกันนี่นี่
สำคัญคือกันเนาะ87กับ 39นี่ตัวใดล่ะสำคัญกว่าที่สุดล่ะครับ
ภูมิ เขาวงทั้งสองอันนั่นล่ะ
ทั้งสองอันเลยเนาะครับเนาะโอ้ก็บ่หลายหางครับ
เขาวงทั้ง87วงทั้ง39เฮานั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่า39ล่างเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหมเสียงเพิ่นมาสิบอก
อืมครับกับตัวเข้าสิงนี่สำคัญเนาะครับเนาะ
โอ้ ทั้งไอ้เลขงวดแรกเขาต้องงวดนั่นล่ะก็สำคัญคือกัน
ครับ ครับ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 
ก็อยากให้ FC พิจารณาเบิ่ง ปู่ก็อยากให้ถือคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ก็ FC พิจารณาเบิ่ง3ไอ้87
ครับ
39หรือน้ำตาเทียน537ตัวนี่53มื้อนี่
ครับผม
ให้ FC สุขุสุคน
ครับ
ช่องเบาแอมรอทงหรือFC ที่ ติดตามเลขปู่กับพิจารณาเบิ่งเด้อปู่ว่างวดนี้มั่นใจหลาย
ครับ ครับผม
ถือแน่นอนเจ้าว่าถือเป็นโตใดนั่นนะ FC เด้อ
ครับอืมครับผมสาธุสาธุปู่
อย่าไปฟังเลขคนอื่นว่าเลขตัวนี้ปู่มั่นใจแห้งเขาแล้ว
ครับผม
นะ เออมันใจแห้งเลขชุดนี่
ครับครับครับปู่อุสาธุสาธุปลดหนี้รถเนาะปู่เนาะ
เออ เอาก็อยากให้ FC ปลดหนี้เป็นสินคือกันล่ะปู่ก็มีหนี้มีสินคือกันล่ะ
ครับ
แต่ว่าปู่มีหนี้มีสินแต่ปู่บ่ได้เขาเอ่ยซื้อเขากินทันละ
ครับผมปู่ อัน
แต่ FC อาจสิลำบากก็ปู่ก็ได้ก็จะให้ FC ก็ไปใส่ หนี้ใส่สินนี่ค่อยใส่เอาเด้อ
ครับผมปู่ครับสาธุสาธุ
เออนั่นล่ะ ค่อยใส่ไป
ครับ
ว่า FC ก็สิทุกข์สิยากก็ลำบากก็ปู่พุ่นละพิจารณาเบิ่งเราก็ได้
ครับ
เออปู่ก็บ่ได้ซื้อเขาก็พอนั้นได้อยู่ดอก
ครับ
ว่าแต่ FC มีความสุขความเจริญ
สาธุสาธุครับ
ก็ดีใจแล้วล่ะปู่ก็ได้
ครับ
ปู่พอสได้ก็ซอยอยู่ดอก
ครับผมอู้ยซอยเหลือชาวบ้านแม่โปรดภัยชาวบ้านเนาะปู่เนาะ
ก็ซอยไปนั่นล่ะ
ครับผม
ไม่ยากดอกปู่มันก็อยู่กับศาสนาเฮาเนาะก็ฮู้อยู่แล้วว่าศาสนาเฮามันก็ บ่ค่อยได้ใส่ใจหยังดอก นอกจากเฮ็ดความดีคุณงามความดีให้ญาติให้โยม
ครับ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แล้วแต่มันขาดจากวัดจากว่าแล้วใดสิพัฒนาวัด บำรุงวัด ก่อสร้างวัดจังซี่นะเป็นต้นจังซี่ล่ะ
ครับครับผมได้ครับ
ปู่ก็ได้มีหน้าที่อื่นดอก
ครับผมครับผม
เฮ็ดจังได๋บ่แอมบัดนี้เฮาก็สิเว้ากันไปจังได๋บ่แอมเว้ามาเบิ่งกันน่ะ
ครับก็สิจัดหนักโลดแล้วครับถ้าเบาแอมวานี่ก็87ล่ะครับ
โอ้ยก็มั่นใจอีหลีเด้อบ่แอมทั้ง 87ทั้งเลขสุดของเฮานี่ล่ะ
แปดกับ 39 เนาะ 537แล้วก็53เนาะปู่เนาะสี่หางสี่หางบ่หลาย
แม่นบัดนี้เฮาสิแบ่งเลขออกเด้บ่แอมบัดนี้ FC สิว่าปาดเลขกูคือหลายแท้
บ่ต้องไปแบ่งหยังหรอกครับเอาซ้ำนี่ละบ่ต้องไปคาดเคลื่อนเลย
จังซี่นะ แบ่งเลขออกได้บ่80กับ18จังได๋บ่แอมจังได๋คือออกคือเก่า
สิ80กับ18บ่มาได้ไสอีกปู่
เอาไอ้คือบ่แอมจำบ่ได้ติที่เฮาจะจับกูนะ
ช่วงแรก โอ้ตัวช่วงแรกตัวนั้นก็เอาไว้หั่นล่ะครับให้อยู่ตัวนั้นล่ะคือเก่า
เอออยู่ตรงนั้นกันเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวมันสิเป็นหลายหางโพด FC จะหายหัว <laughs> เบาแอมเราทง
เอาละเอาเขามาตัดออกว่า8018จังไดก็ไปโลด
เอาไว้นั่นล่ะคือเก่าล่ะครับผมเอาตัวม่วนตัวเก่าๆนี่ล่ะ
แต่ว่าโตสิให้ FC ซื้ออยู่พี่เนาะ
ครับผมครับผม
ช่วงโค้งสุดท้ายช่วงสุดนี่บาดเนี่ย
ครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายช่วงสุดท้ายท้ายสุดในงวดประจำวันที่17มกราคม ศ.2566นี่ล่ะ นี่คือเป็นช่วงสุดท้ายเด้อไปอำเด้อบาดนี้อาจสิบ่มีเด้อบาดนี้
ครับ ครับสุดท้ายล่ะครับเนาะปู่เนาะอู้สาธุครับ
เพราะว่าแม่นว่าพุ่มมันก็มาย้ำแล้ว ว่า39เด้อ39เด้อลางซื้อลาง39เด้อซื้อลางวางสิล่ะเจ้าพุ่มเฮา
ครับ
ก็ได้แกล้งละตัว87ก็ซื้อกัน
ครับ
ก็อยากจำอีกเทื่อนึงเนาะ FC เนาะบ่ว่ากันเนาะ
ครับ ครับผมครับ ครับ
บ่แอมบัดนี้ก็สิซ้ำๆนี่ตัวเนาะบ่แอมเนาะ
ครับซ้ำนี่ครับกราบลาครับปู่กราบลาครับ
ขอให้ FC สุขุสุคนมีความสุขความเจริญปีใหม่นี่
ครับ
คิดสิ่งใดประการใด
สาธุสาธุ
ปรารถนาไว้คิดไว้แล้วก็ให้สมปรารถนาสุขุสุคนล่ะเด้อ
ครับครับผมสาธุครับ
เอาเจริญพ ร
ครับกราบลาครับปู่ครับ
เอากราบลาบ่แอมเอากราบลาแล้วเด้อ
ครับครับผม
เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีฟ้าก็มั่นใจ มั่นใจเลขงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของปู่ฤาษีฟ้า ปู่ฤาษีฟ้าก็ฝันเห็นพระภูมิเจ้าที่มาฮ้องบอก บอกเลข 87 แล้วก็เลข 39 ล่าง 39 ล่าง แล้วก็เลขน้ำตาเทียน 537 53 537 53 เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ